พี่ตีความฝันของพี่นะเนาะ
ครับ
ว่าทองพร้อมอะไรพร้อมแล้วในงานน่ะเขาก็เอา มวลสารมาเยอะเลยเป็นทองคำทองสำริดทองแดงเงินทองนาคมาครบหมดเลยเด้
ครับ ครับ
คนที่มาร่วมนะใส่เป็นถังใหญ่ๆเลย
ครับ
วันนี้พร้อมแล้วโยมก็พร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะมื้อนี้ใหม่ก็พามาตามแนวทางของช่างปั้นพระเนาะค่ะ ช่างปั้นพระเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็จะได้พาเขาไปสอบถามความฝันของช่างปั้นพระเนาะค่ะ ช่างปั้นพระเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะฝันได้ ทองเนาะค่ะ ฝันได้ทอง เต็มเนาะค่ะก็มีคนเต็มวัดเนาะค่ะ นี่ใหม่ก็จะได้พาเขาไปสอบถามมาเนาะค่ะ สอบถามช่างปั้นพระเนาะค่ะ ตามใหม่มาเลยจ้า
จุด
อะไรครับผม
ธูป2 วันนะพี่ วันแรกจุดพี่ไม่แน่ใจ
อ๋อครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <chuckles> ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ได้พา FC มาตามแนวทางเห็นว่า สั่ง จุดธูปขอปู่แล้วบ่ครับผม
จุดแล้วครับจุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานกับวันก่อน
อ๋อ อ๋อจุดไว้แล้วนะครับ
ก็จุด แบบจุดไว้ครั้งแรกจุดครั้งแรกได้แค่2 ตัว
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้จุดได้3 ตัวเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าเป็นบนกระล่างหรือเปล่าเงี้ยนะก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
อ๋อ หรือว่าปู่ให้บนกับล่างได้ครับผม
ครับ
รอบแรกได้สองตัว
แรกได้2 ตัวได้70
ครับ
70
ครับ ก็นี่ไงที่ได้ที่จุดใหม่ๆเนี่ยใช้2 ตัวเนี่ย
อ๋อจุดมาใหม่เห็น70 07
เนี่ย 07นี่
ครับ07
07นี่แหละ
ครับ
จุดวันก่อนนะ07พี่ก็เลยจำไว้ใช่ไหม
ครับ
เสร็จทีนี้ มาเมื่อวานนี่เป็นวันพี่เป็นวันดีนะพี่ก็เลย ก่อนวันพระใช่ไหม
ครับ
ครับ
พี่ก็เลยจุดตะปูขอ3 ตัวเลยเด้ออย่างงี้
อืม
นี่
อ๋อได้986
986
ครับใช่ก็นี่แหละ
อ๋อตัวนี้คือชัดดี
ชัดแจ๋วเลยนี่ออกวุดวุดไหลเรื่อยๆเลย
ครับ
ได้เลยพี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่
อื
อืม
มีสั่
ม
งไปในนั่นอีกเลยสั่งไปในเว็บชุด5 ใบไปอีกแล้วนี่
อ๋อชุดหาใบจัดอีกแล้ว
ครับอืม
สั่
ครับ
งไปแล้วอันนี้ได้ใบเดียวก่อนไงนี่ไง
ครับ ครับ
อ๋อใบเดียวก่อน
ซึ่ง สลับกันไว้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
พี่ตีว่า คิดว่าล่างกับบนท่านให้อย่างนี้หรือเปล่านะ
ครับ
เพราะท่าน มาแล้ว มันก็ฝันดีนะก่อนที่ไม่ใช่ก่อนที่จะจุดเนี่ย
ครับ
คือฝันก่อน
ครับ
อ๋อก่อนจุดนี่ฝันก่อน
ฝันว่า จนเราตีความหมายไม่ถูกเนาะฝันว่า
ครับ
มันเรียกเลยท่านมันเรียกว่าช่างพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เตรียมเททองหล่อพระเลย เตรียมเททองหล่อพระทองพร้อมแล้วนะทองพร้อมปูนพร้อมขึ้นเตาเผาพิมพ์เตรียมหล่อพระเลยนะช่างว่างั้นนะ
ครับ
ครับ
สะดุ้งตื่นมาตอนตี 4นี่แหละ สะดุ้งตื่นตกใจว่าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะ
ครับ
เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมเลยปู่นี่แหละผมเห็นเป็น องค์ใหญ่ๆไปเรียกตะโกนบอกอยู่สูงๆนะคนเรียกนั่นนะ
อืม ครับ
ครับ
แต่มันเห็นเป็นแสงขาวๆนั่นแหละเราก็ว่า
ครับ
ปู่หรือเปล่าเพราะว่าอยู่ข้างบนนะเรียกเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับ
พร้อมแล้วช่างพร้อมแล้ว จัดงานได้เลยจัดงานได้เลยพร้อมแล้ว จัดงานพิธีได้เลยเราก็เลยคิดว่า
อืม
โอ้สาธุสงสัยจะเป็นงานใหญ่เลยปู่จะให้งานใหญ่สงสัยจะ
ครับ
มีงานใหญ่ก็เลยตีความหมายว่า
อืม ตีความหมาย
ความหมายความฝัน
ครับ
ก็ตีเป็นตัวนี้
อืม
90 91
อันนี้ยังไม่ได้ไปซื้อนี่ยังไม่ได้ไปหาซื้อนี่
ครับ
แต่ในอันนี้คือซื้อเลขธูปใช่ไหม
ครับ
อันนี้เลขความฝันนี่ ตีเป็นตัวนี้ นี่ความฝัน
ครับ
นั่นแหละฝัน ว่าปู่ว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นนาคพอขึ้นนาคน้อยสองตนนาคขึ้นสามขึ้นโค้งไว้สามตัวก็ฝันเลยนะ
อ๋อขึ้
เนี่ยขึ้นในครบสามแล้วเนี่ยขึ้นโค้งไว้
อืม
นครบ 3 แล้ว
ขึ้นฟอร์มไว้แล้วนะ
ครับผม
ครับ
ขึ้นฟอร์มไว้เนี่ยครบสามแล้ว
ครับ
เพราะมันจะมีนาคสามตนใช่ไหมล่ะ
อืม
ครับ
นาคน้อยสองนาคใหญ่หนึ่ง
ครับ
เราขึ้นก็ฝันเลยนะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ฝันเลยที่บอกน้องก้าไม่ฝันเลยไม่ฝันเลย
อ๋อ เพิ่งฝัน
ฝันมันชัดเจนเลยนะฝันชัดเจนเลย
ครับ
ฝันว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอารถเครนเอาอะไรมาเลยเด้ยกเตรียมงานใหญ่เลย
ครับ
คนมาในงานเต็มหมดเลย
แปลว่าจะได้โชคอีก
ใช่เพราะเขาว่าพร้อมแล้วเขามาปู่พร้อมแล้วเมื่อเขาก่อนว่าที่ปู่ว่าให้แล้วให้แล้วไงนะ
ครับน่าจะได้โชคใหญ่อีก ครับ
คราวนี้มาว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมแล้วเราตีความหมายว่าแสดงว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว
ครับ
เราจะออกพรรษาแล้วด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
แม่นครับ
เราก็ตีเป็น
แม่นครับ
จะออก
ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปหาไว้อยู่นี่
อ๋อ
อืม
เราจะหา
90 นี่แหละผมมักตรง 90 นี่แหละครับผม
90
ครับเนี่ยแหละพี่อันนี้พี่ตีความฝันของพี่นะเนาะ
ครับ
ว่าทองพร้อมอะไรพร้อมแล้วในงานน่ะเขาก็เอา มวลสารมาเยอะเลยเป็นทองคำทองสำริดทองแดงเงินทองนาคมาครบหมดเลยเด้
ครับ ครับ
คนที่มาร่วมนะใส่เป็นถังใหญ่ๆเลย
ครับ
วันนี้พร้อมแล้วโยมก็พร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วช่างเอาเลยเอาเลย
ครับ
อยู่ดีก็เรียกแบบแล้วทีนี้ก็แปลกในงานก็แต่ก็ลืมลำคนเต็มเลยเด้ ใส่ชุดขาวมาในงานเต็มหมดเลย
อืม ครับ
ครับนั่นแหละ ก็เลยนี่ชอบตัวนี้แหละ ในฝันนะ
อืม
ครับ
90 91
แต่ ว่าที่ว่าลอตเตอรี่นี่เป็นเลข ไอ้นี่เลขจุดธูปปู
เลขจุดธูป
เลขธูปเลขธูปปู่
ครับ ซื้อไว้แล้วพี่ซื้อไว้แล้ว ว่าปู่โชคใหญ่จะได้สร้างพระองค์ใหญ่
ครับสาธุเลยครับ
ครับ
ๆใช่
จะได้สร้างนำกันครับผม
สั่งในกันนะกล้ากับโชคอยากไปสร้างที่ไหนก็เดี๋ยวพี่ไปช่วยสร้าง
ครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ต้องกลัวปั้นเองไม่ต้องกลัว
ครับ
ไหนเนี่ยลองดูเผื่อจะได้บุญให้ปู่ให้
ครับ
เดี๋ยววัน โค้งสุดท้ายวันพระใหญ่สุดท้ายก็ค่อยอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
เพราะวันนี้เห็นเป็นวันดีวันนี้ทางนู้นเขาว่าเป็นศาสตร์ไทยด้วยเด้เนาะ
อืม
ศาสตร์ไทยแล้วก็เป็นกินเจด้วยมันตรงกันหมดนะวันนี้นะ
ครับ
ทางโคราชทางนู้นเขาก็ว่าเป็นศาสตร์ด้วยเด้
ครับ
พี่ก็เลยจุดขอเนี่ย
อ๋อจุดขอแล้วก็ได้
ครับ สวยไหมเลขสวย
986
สวยเนี่ยจุด
อ๋อเลขสวย
มันลมมันแรงมันพัดขาดหมดแล้วเนี่ย
ครับ
แต่เศษ
อืมเหลือแต่
ลมแรง แต่เศษเนี่ยที่จุดวานนี่แหละ
เหลือแต่เศษมื้อวานนี้ลมแรงมื้อนี้ครับ
ครับแรง จุดเลย เพราะว่าถ้าจุดให้จุดตรงนี้แหละ
ครับ
จุดตรงหน้าตักท่านทีไรเนี่ยท่านจะให้ทุกทีเลย
ครับ
อืมครับ
จุดในนู้นอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่นี่จุดตรงนี้ แต่จุดที่แรกไม่จุดในถังดิ
ครับ
ได้แค่สองตัวนั่นน่ะ
อ๋อจุดในกระถางได้แค่สองตัว
ได้แค่สองตัว ก็เลยว่าเอ๊ะปู่ของใหม่ดูนี่เขาก็ตั้งวานตั้งขันห้าเลยเด้
ครับ
ตั้งขันห้าขึ้นขอปู่เลยว่าปู่ให้ลูกเลยเถอะว่า อยากได้ งาน คนจะได้มาร่วมบุญเยอะๆเพราะว่า
ครับ
มันไปตรงกันนี่พอดีเนี่ยนะหัวใจพระพุทธนี่นะที่ว่า
อ๋อหัวใจพระพุทธ 2,000
หาเจ้าภาพอยู่นี่
อืม
2007
แต่ FC ก็ร่วมมาผู้ละ500ผู้ละพันก็มีครับผม
ครับครับแล้วก็กล้าก็บอกบุญ
ร่วมสมทบทุนกันมาเรื่อยๆครับผม
ครับครับก็นะให้กล้ากับโชคดูแลไปเลยบอกสายใจบุญเขาเด้อก็ไปถวายทางวัดเลยไม่ต้องมา
ครับ ครับ ครับ
นั่นกับพี่แล้วพ่อ แล้วก็มีกำไรนาคด้วยที่ยังไม่ได้บอกนั่นนะมี
ครับ
อ๋อกำไลนาค
หัวใจพระพุทธกับกำไรนาคกำไรนาคเนี่ยทั้งสามตนเนี่ย21 ชุด ชุดละ
21 ชุด
อ๋อ
599กำไรนาคเนี่ยกำไรเป็นกำไรนี่จะกำไรที่ติดตรงลูกแก้วนะ
ชุดละ 599
อ๋อกำไลลูก
อ๋อ
เราต้องใส่กำไรก่อนแล้วก็ถึงใส่ลูกแก้วเข้าไปนี่กำไรนี่กำไรนี่เด้อน้องเด้อ
แก้ว ครับ ครับ อืม ครับ
ค้าขายจะได้มีกำไรทำอะไรก็ได้มีกำไร
ครับผม อ๋อกำไร
ครับ
นี่กำไรเนี่ย21 ชุด
กำไล21ชุดนะครับ
แล้วก็ปลายเกตนี่ปลายเกตนี่จะรอ สงสัยนี่แหละสงสัยท่านไปเตือนพี่เลยว่าเพราะพี่เคยพูดว่าปลายเกตนี่จะหล่อเอาจะใช้โลหะ
ครับ
ปลายเกตนี่จะเป็นทองสำริดคือว่าเงินทองนาค
ครับ
ทองแดงทองเหลืองผสมกันเนี่ยปลายเกตนี่ปลายเกตนี่
อ๋อไป
ปลายเกตตรงนี้
อ๋อปลาย
เกตองค์
จะ
เกต
ปู่
รอแบบทำพิธีเททองหล่อพระเด้
อ๋
ครับ
ปลายเกตอยู่สูงสุดนะ
อ ครับผม
ครับ
นี่เนี่ยท่านจะมีเพชรมีพลอยตรงนี้ด้วยเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ปลายเกตนี่จะปลายสำริดนี่ก็ตั้งไว้ประมาณนี้
3,900
3,900
ราคาของยาบอกว่าประมาณราคาเนี่ยทางเก้า
อ๋อ
อืม
ก็มาเข้ากันกับความฝันเลยเนาะครับผมเนาะก็
ให้ร่วม ครับแล้วใครมีมวลสารอะไรถ้าจะฝากก้าวอะไรก็ฝากมาได้หรือว่าส่งมาทางก้าวก็ไปรับเอามาหลอมรวมกันนะ
มาหลอมรวม
หลอมรวมแล้วก็
ครับ
กัน
เราจะเสียบตรงนี้นี่
ครับ
ไปเกตท่านนี่
อืม ครับผม
เปลวเพลิงเป็นเปลวเพลิงไปเกตเปลวเพลิงนะ
ครับ
อ๋อครับผม
นี่อย่างเงี้ยไปเกตอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นดอกบัวตูมใช่ไหมแต่
ครับ
อ๋อ
ของภูเขานี่เป็นเปลวเพลิง
เปลว
นี่
ครับ
เพลิงครับผม
เปลวเพลิงนี่
อืม ครับผม
นั่นแหละ สงสัยท่านจะเตือนเรื่องนี้แหละเพราะว่าอยู่ดีๆปกติพี่จะไม่ลืมเรื่องพวกนี้ใช่ไหมทีนี้
ครับ
พี่ลืมเรื่องปลายเกตไปเลยเพิ่งมานึกได้ใช่ไหมท่านเลยบอกว่าพร้อมแล้วช่างพร้อมแล้วเอาเลยเอาเลยว่างั้นนี่
อืมครับแปลว่าเพิ่น
อืม
จะมาบอกปริศนาบอกอิหยังจักอย่างเด้อครับนี่แบบนี้
ใช่พอแล้วมา
แต่ ถ้าสร้างฝันได้เงินได้ทองแบบเนี้ยงวดที่ว่าให้ผมน่ะสามตัวเลยเดะสร้างให้
ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็อย่าลืมนะอย่าลืมฐานพระนิยามที่ห้ามทิ้งนะ
ครับ ครับ
ครับ
29 นิ้วกับสูง39นี่
29กับ 39
อืม 29 กับ 39
อย่าทิ้งนี่นะ
ครับ
เพราะยังไงออกแน่แหละจะออกตรงไหนนะแค่นั้นนะ
ครับ
เพราะฐานพระ ถ้าเป็นนิ้วใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นก่อนเราวัดกันเนาะ
ครับ
ตอนนั้นที่เราวัดที่โนนสร้างไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเมตรเมตร50ใช่ไหมตอนนั้นเนาะอันเก่าองค์เก่าแต่อันนี้ถ้าเป็น
ครับ
ถ้า29ถ้าเป็นเซนก็74เด้
74เซน
74 เซน
74ถ้า29 นิ้วนะตก
ครับ
ครับ
74ถ้า39 39ก็ขนลุกเลย100พอดีเลยนี่
100 อืม
100ครับ
เนาะพี่เพิ่งรู้วันนี้ได้นี่
ครับ ครับ
ครับ
เนี่ย39นี่เป็นเมตรพอดี100 พอดี
ครับ 100
ครับ
มันไปตรงเลขพระป่าตรงอะไรของเราหมดเลยเนาะ
ครับแม่นครับผม
เออใช่ครับแม่นครับ
ตรงเนี่ยถ้าเป็นความสูงนะถ้าเป็นนิ้วเป็น39 นิ้วถ้าเป็นเมตรก็คือ1 เมตรพอดีนะความสูงนะความ
ครับ
ครับ
สูงจะเป็น1เมตรพอดี
ครับผม อืม
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง ก็พิจารณาเพราะว่าปู่ให้โชคใหญ่อยู่แล้วแหละจะให้อันไหนแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
จะให้เป็นพุทธลักษณะท่านหรือว่า จะเป็นเลขธูปก็ลองดู
ครับผม
ครับผม
สำหรับตัวเลขของช่างปั้นพระก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่เจ้าให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะสำหรับเลขของช่างปั้นพระเนาะค่ะงวดวันที่ 16 ตุลา64เนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขฝันของ ช่างปั้นพระเนาะค่ะ 991 กับ 6กับ90เนาะค่ะ แล้วก็เลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปจะเป็น 986 กับ 07เนาะค่ะคันไผมักคลิปนี้ใหม่ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ